เดี๋ยวนี้ เยี่ยมชุดแล้ว บังเอ๋ยบังกรเขมกิจ เอซิล ล่องน้ำแดง นมโพธารามสิทธิ์จากวัดโป่งราง ล่องน้ำน้ำเงิน ดูหน้าดูตากันให้ดีครับเสียมุมน้ำเงิน
จุ่มพายออกมาแล้ว
มาแล้วจ้า ออกมาด้วยว่าเสียไหมยันแก้วหอมบอกว่ามาสู้เว้ยวันนี้มาสู้เว้ยตกโพธารามร่องน้ำร่องน้ำน้ำเงินว่ามังกรเขมกิจเอซิลร่องน้ำแดงว่ามังกรจะพังงานจะพังงานได้หรือไม่ในนามของมังกรเขมกิจสิทธิ์ในคาถาพระครูนครเขมกิจวัดใหญ่นครชุมในร่องน้ำแดงว่าเที่ยวนี้จะหมายมั่นปั้นมือได้ไหมเมื่อในนามของโพธารามก็ไม่ยศไม่ย่อไม่ท้อไม่แท้สิทธิ์ในคาถาพระครูพัฒนาวิหารธรรมจากวัดม่วงล่างม่วงล่างว่ายังไงยังบอกเพาะยังตามมามังกรมังกรขยายปีกหนีแล้วเว้ย
หนีได้หนีไปหนีได้หนีไปบอกว่าเรือไม่ธรรมดาเว้ยไม่ได้เอาด้วยคนไม่ได้บนเอาด้วยคาถาแต่ช่วงนี้หลวงพ่อเขมกิจว่าเอาด้วยคาถามาเมตตาโลกรุณาพุทธปานีไทยวิริยะเอ็นดูผู้ข้าข้าชนะแน่นอนเที่ยวนี้ว่าใครหาว่าเที่ยวนี้
ตะวัดต่างคนต่างหนีต่างคนต่างไม่มองด้วยสายตาไหนขณะนี้เบอร์มังกรเขมกิจอีเอซิลอยู่ร่องน้ำสีแดงบอกว่าวันนี้ยิ่งพายยิ่งดีแล้วไปเรือหนีแล้วเว้ย
มังกรเขมกิจบอกว่าวันนี้จะเป็นพระเอกได้ทั้งวันจะเป็นพระเอกได้ทั้งวันหรือเปล่าไม่รู้เพราะเรือวันนี้มันเพิ่งจะพายรอบแรกพายรอบแรกเราจะต้องมีคู่รอบต่อไปว่าแล้วมังกรเขมกิจก็ต้องดึงยาวดึงยาวหนีเขา
เอ๊ะใช่อ่ะ
กรรมการยกธงแดงให้ มังกรเขมกิจเรือชนะครับ มังกรเขมกิจร่างน้ำแดงเรือชนะครับ
แม่ผมว่า คู่นี้ครับสำคัญครับ
ลงด้วยครับพี่จักร ลงต่อเนื่องไปเลยแม่โขงก็ไปแล้ว แม่โขงก็ไปแล้วครับ พายต่อเนื่องนะครับพายต่อเนื่อง
เดี๋ยวบังแจ็คก็อยู่ไม่ได้แล้ว เสียแก้วเสียทองก็อยู่ไม่ได้พี่ ยันก็อยู่ไม่ได้ มือไม้เป็นลวิ่งหมดแล้วเว้ย
พี่ปอก็อยู่ไม่ได้
อ่า
พี่บัตรก็อยู่ไม่ได้
ไม่ได้
แต่ผู้ใหญ่ปรีชาไม่ต้องไปพี่ไอ้ต้นนะ
อ่า
อย่าลืมนะพี่น้องคนน้ำเชี่ยวนี่หงายมืออยู่แล้ว
พี่น้องโคหักว่าไง
ก็ปีนี้อย่าลืมวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับเรือดีสีพายมากมายเลยที่วัดทองนพคุณ และอะไร
มาแล้วจ้า
มาแล้วโว้ยมาแล้วหว่ามาแล้วโว้ยพ่อจ๋าแม่จ๋าเหลือเที่ยวนี้ตกจะพัดสายย่อล่องน้ำล่องน้ำแดงเว้ยเสียบไปแม่พงกับหงทองหงทองสิงห์สยามคนสวยน้องเพชรเอ๋ยดาวเอ๋ยดาวล่องน้ำน้ำเงินเรือถูกคู่ปูตุกเสียงเตียงตุกหมอนที่นอนตุกเสือเอาแล้วเว้ยยังกอดคอจูจีดูดีว่าหนุ่มพัดสายย่อล่องน้ำแดงยังต้องต้องพอแม่หงทองสิงห์สยามคนสวยน้องเพชรเอ๋ยดาวไม่ธรรมดาเว้ยเอ๋ยดาวไม่ธรรมดายังกอดคอจูจีดูดียังดูไม่ออกบอกไม่ถูกเลย
ไม่ออกแต่ไม่ถูกว่าสายย่อเที่ยวนี้น้องปฏิพัฒน์สายย่อเที่ยวน้ำแดงฝั่งนี้จะทำได้นี่ไม่ได้เจอใครไม่เจอเจอหงทองคนสวยสิงห์สยามกอดคอเล่ทำท่าจะหย่อนรับเล็กน้อยเมื่อตัวจริงเสียงจริงกองเชียร์แม่ยายนางคนสวยมาแล้วจ้า
มองด้วยสายตาไหนขนาดนี้หงทองคนสวยเมืองเพชรสิงห์สยามว่าให้ผายแหลงแสงหนีหมาไม่เข้าเจียวเหม็นทุกวันมันเล่มันต้องรอดได้ผลไม่ได้ผลมันต้องรอด้วยขาถาเมื่อระยะเวลายังอีกยาวไว้ในนามของคนสวยเมืองเพชรของท่านจ่าสายชนกันสีแล้วเสียบอยว่าเจ้าเที่ยวนี้จะหนีรอดปลอดภัยไปเมื่อในนามปฏิพัฒน์กระเด็นกอดคอแล้วเว้ย
น้ำเงินนำมาครับ สินสยาม
มองตามสายตาแล้วคนสวยบอกว่าเที่ยวนี้คนสวยมึงเพชรเลือดสิงห์สยามสิงห์สยามหงทองยังไหนแดงแดงหนีมาแดงหนีมาว่าแล้ว
โอ้ยแดงบี้แดงบี้โอ้ย ไอ้แดงบี้เข้าไป โอ้โหไม่ทันครับไม่ทัน
ไฟสันน้ำมันย้อนไอ้หนุ่มปิติพัฒน์ไปไหวครับ
ไม่ทันไม่ทันโอ้โหเกือบทัน
ไปให้ หงทองสิงห์สยามคนสวยมึงเพชรเข้า
สินสยามครับผมเข้าไปแล้วน้ำเงินเข้าน้ำเงินเข้า
ลงร่องน้ำเงินครับ
เมื่อกี้แดง
หงทองสิงห์สยามคนสวยเมืองเพชร
พยายามที่จะ หวดช่วงปลายสนามครับแต่ว่าไม่ทันจริงๆครับ
หงทองสิงห์สยามคนสวยเมืองเพชรร่องน้ำ น้ำเงิน ชนะครับ
โอ้โหขอบคุณครับขอบคุณฝีพายทั้งสองลำแหมล่อกันมาเต็มที่เลยครับระยะห้าทางร้อยห้าร้อยเมตรสี่ร้อยห้าสิบไม่หยุดครับนั้นครึ่งทุ่นสุดท้าย
สินสยามเข้าเส้นชัยไป
ห้าสิบเมตรสุดท้ายนี่ไม่แผ่วล่อกันจริงครับล่อน้ำกระจายตั้งแต่จุดปล่อยมาเลยครับ นี่ฝีพายเรือต้องเอาอย่างนี้ครับจะแพ้ชนะว่ากันเที่ยวหลัง
รับทราบรับทราบ
ก็เที่ยวที่สิบเจ็ดฝังใจไม่ต้องขึ้นไปนะ เพราะว่าบริพัตรยอมครับ
ครับเที่ยวนี้ล่องน้ำแดงแม่โขงเอกนาวาล่องน้ำน้ำเงินลงเมืองการครับ
ออกมาเร็ว
ออก มาแล้วจ้า ออกมาในนามแม่แม่โขงเอ๋ยแม่โขงเอกนาวาโดยเสียหนุ่มสุเทพการหลงไอ้หนุ่มบัดเมาไอ้หนุ่มบัดเมาวันนี้วันนี้จะมาฟ้าถ้วยพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้หรือไม่เมื่อพบกับหนุ่มเมืองการหนุ่มเมืองการล่องน้ำน้ำเงินเสียเป็นเจ้าภาพในวันพรุ่งนี้นะวัดบ้านดำ ตำบลเขาน้อยอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีในนามหนุ่มเมืองกาญร่องน้ำตรงนั้นรู้ว่าฝีมือมันรอแต่แม่ของเอกนวาเสียหนุ่มสุเทพกาหลงค่อยช่วงยาวสาวเรื่องช่วงยาวสาวเรื่องสุเทพกาหลงให้หนุ่มปันเตาให้หนุ่มปันเตาตัวนี้ยังไม่แผงเลยเว้ยยังไม่แผงเล่นให้หนุ่มปันเตาเริ่มจากกระตุกไปพายแล้ว
กระตุกไปพายแล้วหัวพายท้ายเปิดระเบิดเถิดเทิงน้ำเรือจุยกระจายแล้วเที่ยวนี้กระเจียวกระเจ้ากระเจิดกระเจิงบอกว่าเรือหนีเรือหนีบอกว่าเที่ยวนี้ไม่ธรรมดาเว้ยบอกว่าไอ้โขงแม่โขงเองระวังพายอะไรนะรายการอะไรนะเราตามเมื่อเป้คอแล้วไอ้เป้เขาพันคอแล้วคนพายเกิดปุ๊บเป็นที่พายรับพายนิ่งตรงเป๊ะจะไม่ได้จะไม่ได้
มองด้วยสายตาแม่โขงเอกนาวาบอกว่าของพี่สุเทพกาหลงบอกว่าเริ่มจะพายแหลงแสงหนีมาเมื่อรู้ระยะรู้หน้าที่รู้ฝีมือในน้ำหนุ่มเมืองกาญของเสือโอ๊ตบ้านครับจะเป็นเจ้าภาพในวันพรุ่งนี้ก็เจอในน้ำแม่โขงเอกนาวาเมื่อรู้ระยะรู้หน้าที่รู้ฝีมือต่างกันในน้ำหนุ่มเมืองกาญก็ให้ในน้ำแม่โขงเอกนาวาหนีเลย
หนีแบบนี้หนีแบบสบายๆครับของบริษัทไทยเบเบเรตบอกว่าเที่ยวนี้แม่โขงเอกนาวาแม่โขงเอกนาวาบอกว่าสุเทพกาหลงว่าเจ๊พะเยาว่าแม่พะเยาบอกว่าพายแรงแรงหนีหนีแบบสบายๆแล้วแม่พะเยาแม่โขงเอกนาวาก็หนีเข้า กรรมการ ยกธงแดงให้แม่โขงเอกนาวาเป็นชนะครับ แม่โขงเอกนาวาร่องน้ำแดงเป็นชนะครับ
แม่โขงเอกนาวา ล่องน้ำแดงเข้าเส้นชัย
มาดูเรือเที่ยวต่อไปตามตารางการแข่งขันครับ เข้าเทียบชุดนิ่งแล้ว
ก็ที่จบไปเมื่อกี้ไม่ใช่ไม่ใช่เพลงค้างคาวกินกล้วยนะครับ ค้างคาวนอนห้อยหัวลง
ลงน้ำแดงสุภัทรากร ลงน้ำน้ำเงินสาวน้อยเมธาพร
จุ่มพายเรียบร้อย
มาแล้วจ้า มาจริงๆก็ต้องชมท่านผู้เกียรติที่รถมาแล้วมาแล้วพ่อจ๋าแม่จ๋าพ่อจ๋าแม่จ๋าสุภัทรากรตัวด้วยอำเภออำเภอโพธารามครับพบกับอำเภอบ้านโป่งในนามของเสียแก้วเว้ยเสียแก้วเสียสาธิตคำพิมพ์สาวน้อยเมธาพร
สับสับเข้าไปสับเข้าไป
เรือถูกโค้งหมูถูกเกียงเสียงถูกหอนต่างคนต่างอัดต่างคนต่างวัดต่างคนต่างตีต่างคนต่างจี้ต่างคนต่างหนีดูว่าเสียแก้วพรคำพิมพ์สาวน้อยเมธาพรร่องน้ำน้ำเงินเหมือนจะมาเยอะหน้ากลับมาหน่อยๆเว้ยแต่ในนามสุภัทรากรสุภัทรากรจะกอดคอได้หรือไม่ได้
ได้หรือไม่ได้กอดคอ
สูสีครับคู่นี้สูสีสูสีมาก
จะหนีสลัดแน่นอนว่าสาวน้อยเมธาพร กอดคอกินแล้วแต่หนีมันจะหนีพ้นไม่พ้นเมื่อเรือสุภัทรากรกอดคอสุภัทรากรกอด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 ได้แสงได้หรือไม่เมื่อพายจะเต็มแบบนี้หัวเรือยังเสมอเสมอกันอยู่ไม่ว่า
โอ้ยหัวเรือหัวเรือเสมอกันเลย
สุภัทรากรกอดคอจะสู้สู้ได้หรือไม่ได้
มันไม่แน่ไม่นอนเสียว่าเมื่อในนามของสุภัทรากรก็ยังหนีไม่ออกเมธาผลกระโดดกอดคอหอมแก้มหรือว่าเป็นต่างคนต่างอันต่างคนต่างวันต่างคนต่างหนีต่างคนไม่มองเว้ยสายตายังมองไม่รู้ดูไม่ออกเมื่อสุภัทรากรบอกว่ายังหนีไม่ออกในนามเมธาผลจะต้องพบจะหนีได้หรือไม่ได้
ฮึบ ฮึบ เอาละน้ำเงินน้ำเงินหวดหวดยับน้ำเงินหวดยับบีเข้าไป
ระหว่างสุภัทรากรกับผอนกับผีตะลุยสาวร้อยเมตรตาแปดมันก็เจ้าที่ต่างคนต่างผายต่างคนต่างอัดใครจะหมดก่อนกันเลยเว้ยเมื่อสุภัทรากร
โอ้โห
ตากร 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 ตากร
เรามาลุ้นกันนะครับว่าใครเข้าคู่นี้สูสีมาก
เมื่อตัดสินใจกันดู เปิดครับ ผู้ดูทั้งหลาย
ยังไม่รู้
สูสีมากสูสีมากคู่นี้
เข้าเส้นชัย
ผลการตัดสินยังไม่ออกครับผมมาลุ้นดูว่าใครจะเข้า
เที่ยวนี้ภัยมัน ไม่เราท่านที่รัก
ยังตัดสินไม่ได้ครับ
ทำไม ทำไมไม่ทำอย่างที่พี่เนตรนัดกับผมไว้เล่าไม่งั้นลิเกจะร้องอาหาแล้วล่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรยกไปแล้วยกเลยคนไม่เป็นจะพูดอะไรแล้ว ประกาศผลเลย
ครับจากคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติพระราชาตัดสินให้ สุภัทรากรเรือชนะครับพี่น้อง สุภัทรากรล่องน้ำสีแดงเรือชนะ
สุภัทราพรล่องน้ำสีแดงเข้าเส้นชัยครับผมคู่นี้
ไม่เป็นไรเราไม่ต้องไปโทษเขาคนไม่เป็นมันมี เราทำใจเย็นๆที่เดี๋ยวค่อยบอกไปก็ได้
แล้วก็หนุ่มโพธารามสุภัทรากรเที่ยวที่สิบเก้าเตรียมครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยสาวน้อยเมธาพรพรคำพิมพ์กับพลายเพชรเที่ยวที่ยี่สิบนะครับ เข้าลูกผิดนะครับเตรียมสลับลูกกันอยู่ครับพายเพชรล่องน้ำแดง มังกรเขมกิจเยติ้วร่องน้ำน้ำเงิน มาดูที่ว่าเที่ยวนี้พายเพชรพายเพชรหลังจากสลับล่องน้ำแล้วล่องน้ำแดงพบกับพบกับมังกรเขมกิจมังกรเขมกิจเยติ้วล่องน้ำล่องน้ำน้ำเงินดูว่างวดนี้เจอกับเจ้าภาพเจ้าภาพยง ไหวหรือไม่ไหวดูด้วยว่าในนามพายเพชรพายเพชรล่องน้ำแดงต่างคนต่างอัดต่างคนต่างฟัดต่างคนต่างตีต่างคนต่างจี้ต่างคนต่างหนีแต่ว่ามังกรเขมกิจเอซิวบอกว่าไม่ไว้ใจใครเลยไม่ไว้ใจใครเลยวันนี้สนามข้าใครจะแตะได้หรือไม่ในนามของมังกรเขมกิจมังกรเขมกิจยังนำอยู่แต่ในนามของพลายเพชรพลายเพชรยังกอดคอจะตีแรงแรงได้หรือไม่ได้
ไม่ได้เริ่มจะคุมเกมมาแล้วบอกว่ามังกรเขมกิจตะพายจะเจ็บอย่างนี้บอกว่าเริ่มจะคุมเกมแล้วพายเพชรตะเกียกตะกายตะเกียกตะกายรู้ยังไงก็จะสู้ได้หรือไม่ได้เพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งคุมเกมแต่อีกฝ่ายหนึ่งกำลังตามพายเพชรรู้กำลังตัวเองและกัดกำลังเอาไว้ว่าไม่สมศักดิ์ศรีก็พายแค่สมศักดิ์ศรีไม่ประมาทว่าพายอย่างนี้เที่ยวหน้ายังมีอีกจ้า
เป็นเฮ็ดจั่งใด
บอกด้วยสายตาบอกว่ามังกรเขมกิจบอกว่ายิ่งพายยิ่งดีซะเหลือเกินวันนี้ยิ่งพายยิ่งดีถือว่าเป็นเรือเจ้าภาพจากวัดใหญ่นครชุมมีคำนำแล้วว่ามังกรเขมกิจอีเอซิวจะอยู่ร่องน้ำสีน้ำเงินเมื่อเจอพายเพชรของพี่เอสออร่อยบอกว่าเมื่อรู้ระยะรู้หน้าที่รู้ฝีมือว่ารู้ตัวว่าสู้มาได้ก็พายคุมเชิงไว้ในนามมังกรเขมกิจบอกว่าเรือเจ้าภาพยิ่งพายดีดีวันดีคืนพายหนีเลย
รอบนี้นะมันไม่แน่รอบหน้าจะเจอของแข็งไม่รู้มันกันว่ารอบนี้มังกรเขมกิจโดยพระครูนครเขมกิจบอกว่าลูกศิษย์ลูกหาพยายามจะช่วยกันเอาให้มังกรเขมกิจเป็นแชมป์แต่จะแชมป์ได้ไม่ได้ไม่รู้แต่เที่ยวนี้หนีเข้า
ใช่
ลองน้ำน้ำเงินครับ มังกรเขมกิจเป็นชนะ มังกรเขมกิจล่องน้ำเงินเป็นชนะครับ